สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ก็เป็น mimighoul นะตอนนี้เริ่มก่อนนะครับมือแรก ก็เหมือนจะดีนะครับมีเป็น Maker แต่ว่าไม่มีใบช่วยนะแล้วก็ Master ครับมาดันขึ้นมือนะก็จะขาดทุนใบหนึ่งแหละเพราะมัน special จาก deck ได้ใช่ไหมตัวนี้เริ่มก่อนครับก็เดี๋ยวเริ่มเลย เมนหนึ่งครับก็ใช้เป็น Maker ไปก่อนครับถ้าเกิด Maker แป๊กปุ๊บเนี่ยไอ้ Dragon หรือว่า Master ครับมันจะพอเล่นด้วยตัวเองได้อยู่นะ อันนี้สำเร็จครับก็เป็น Archfiend ครับกับ Dragon เอาดีได้รัวๆครับส่วนมือจะขึ้นในช่วงนี้เป็น Archfiend ที่ฝั่งข้ามครับเดี๋ยวได้ตัดมือใบหนึ่ง Dragon ขึ้นมือ แล้วก็ summon ไปเลย effect Dragon ครับ search เป็น Dungeon แล้วก็แปะ Dungeon เลย effect search เป็น Fairy ครับเดี๋ยว Fairy special นะเบิ่มเอ็กซีครับเป็นโทน เดี๋ยวที่บอกนะมาขาดทุนนะ special จากมือ ใบเดียวแท้ๆ Master ครับ search ต่อ เป็น Archfiend นะครับ Archfiend คู่ Dragon ครับเล่นได้แน่ๆนะคู่นี้ สามารถไปเลยเอฟเฟกของ Archfiend ครับสั่ง flip Archfiend อีกฝ่ายตัดมือหนึ่งใบ โอ้จั่วเก่งครับจั่วชี้นิ้วด้วยตัวนี้เราก็ไปต่อเอาฝั่งข้ามทิ้งเป็นอะไรมาให้ ทิ้งเป็นเคมครับเคมก็ Branded เหรอช่วงนี้ Branded เยอะมากๆนะเราไปต่อครับ เอ็กซีเป็นใจแอน แล้วก็ใจแอนครับ search หนึ่งใบโหถือว่าฝั่งข้ามรออะไรบ้างนานอันนี้ถือว่าดีมากๆนะที่แบบ เราได้ให้ Archfiend ให้เขาอ่ะถ้าเกิดให้ไป Dragon ไปนี่แบบโดนตัดตั้งแต่โทตัวแรกนี่แพ้เลยนะก็ถือว่าไม่ได้ search ก็ช่างหัวมาแล้วกัน resolve เลยแต่จริงๆควรจะได้ search นะแบบมีไอรูมาลุมก็เก่งขึ้นนิดนึงแหละ ตัวนี้เซเป็นชีนิวครับแล้วก็ Dragon ครับเอาไปให้เขา พอตุกติกปุ๊บเราก็สั่งเปิดแล้วก็ระเบิดบอร์ดได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็มี field ด้วยฝั่งข้ามห้ามลง monster ห้าม normal ทันเลย เม็ดหนึ่งครับ ตัวนี้ฝั่งข้ามใช้เป็นนาเดียครับนาเดียปุ๊บเราจะใช้เป็นอูรักก็ได้ครับแต่ว่า พออย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะเป็นพวกไอ้นี่ป่ะแต่ว่านี่มันห้าม special extra นะไม่แน่ใจ list เลยแต่ว่าเอาไว้รอก่อนละกัน ขอ search เป็นแม็กซิมัสนะแล้วก็ตรงนี้โม่ครับเป็นตัวม้านี่นะไอ้นี่มันดีดป่ะ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุมสามารถชี้การ์ดหงายหนึ่งใบฝั่งข้ามก็ดีดนะดีดขึ้นมือ ม้าจะดีครับ ก็ช่างมันนะเพราะไงเรามีชี้นิ้วเก็บไว้ชี้ตรงสำคัญดีกว่าชี้นิ้วอูราแม็กซี่น่าจะพอได้อยู่ ตัวนี้อีกฝ่ายครับใช้เป็นแม็กซิมัสนะครับก็ ส่งมอนรีมูฟใช่รีมูฟมอนฟิวชั่นซิงโคเอ็กซีหรือลิงจากหลุมสเปรย์ลงมาได้ ตัวนี้แม็กซี่ครับจั่วดีกว่านะ ถ้าเป็น Branded ปกติเขาไม่ใส่แม็กซิมัสกันหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องดู list นะสเปรย์ โอ้จั่วครบๆนะตรงนี้เทคลับของ Maker ครับถ้าฝั่งข้ามสเปรย์มอนสามารถรีมูฟการ์ดใบนี้ครับชี้มอนคว่ำหนึ่งตัวสั่งหงายขึ้นมาก็คือ Dragon ที่เราให้เขาไปเมื่อกี้ใช่ หงายปุ๊บก็ระเบิดบอร์ดตึ้มหายไป อ่ะเรียบร้อย อ๋อหีบเนาะ อะไร deck อะไรก็ไม่รู้ตรงนี้เป็น Shining Sarcophagus ครับ ก็เทคเลยตัวนี้ด้วยความที่ไม่ได้เล่นนานนะลืมไปนะว่ามันมีเทคแรกเลยนะลืมดูด้วยแหละว่าไม่ถูกลายจากเอฟเฟกต์มอนนะตัวนี้โยนไปก็ไม่ได้ระเบิดครับลูกนี้น่าจะโยนไปอุลาลานะเพราะงั้นช่างมันครับพลาดก็พลาดไป มีซบเลย โอ้การดูล่าครับการดูล่าก็สเปรย์ให้ระเบิดบอร์ดนะ แต่ไม่เป็นปัญหาครับตรงนี้เริ่มนึกออกแล้วว่าเคยเล่นมาก่อนนะการโดล่าครับมันมีเทคที่ว่าแต่ละ point ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ทำลายการ์ดทุกใบที่ฝั่งข้ามควบคุมอยู่ใช่ไหม ออกทุกใบบนสนามด้วยแต่ว่านี่ไม่ถูกทำลายอยู่เพราะหีบไม่ถูกทำลายนะเสร็จปุ๊บจะสเปรย์ครับมันมีเทคสเปรย์ครับเราถืออุลาลาไว้ยังไงก็สบายนะ โอ้จั่วแทนแถบเบิ่มๆ ตัวนี้ก็หักไลครึ่งหนึ่งครับเอาอุลาลาไป เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะพวก deck ที่แบบว่ามันมีการจั่วเยอะๆเงี้ยแม็กซี่ปาติดมันก็ดีเพราะว่าไอ้พวกตัวเล่นเราเล่นไป turn แรกค่ะ turn ที่2มันก็ควรจะจั่วพวก hand trap ขึ้นมาเนาะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดู rear deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น rear deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น แปลกๆนะ มันเหมือนจะเป็น ไอ้นี่ป่ะ Branded ใส่มาแค่อย่างละใบนะซึ่งแปลกมากๆแล้วก็เป็นพวกหีบทองไหม ใส่มาไม่สุดสักอย่างนะไม่แน่ใจเลยว่าเขาจะเล่นประมาณไหนนะนึกไม่ออกเหมือนกันก็เลยดู rear deck แล้วกันครับ ใบแรกครับแม็กซี่นะอูราละ อัลบัสอาลูเบอร์พาทิเซียเพมไอบอลนี่มัน โอ้ไฮโซนะ เป็นไซเลเมเชียนครับ แมกนามัสโตโมดุยสเวิร์ม อันนี้เป็นอาร์คฟีนแอดเวนนะแล้วก็เป็นแบ็กเมกครับก็ใส่มานี่หน่อยนะ แม็กซิมัสครับ อัลเบียนลูเบเลียนกันโดล่านาเดีย3เลยแล้วก็แบทเทิลฟิชันครับ2ใบ รีเกนหีบทอง3นะซูเปอร์ฟิชัน3เลยจีนิวชีดาบอนิเวทที่ฟิวชั่นหรือพิธีกรรมนะ แบทเวนิ่งอิมเปอร์2ครับแล้วก็รีทิบิวชั่นนะเอ็กต้าก็ น่าจะเป็นฝั่งแบนเดตมากกว่าหรือเปล่านะเพราะมีพวกนี้เนาะก็แปลกดีเหมือนกันนะก็ปานี่ครับผมสำหรับตาแรกนะเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตานี้ก็เริ่มก่อนนะครับแต่ว่าแววอร่อยมาแล้วนะเพราะว่าฝั่งข้ามทอยเดชนะครับเขาเลือกให้เราเริ่มก่อนนะก็คงเป็นพวก deck OTK แหละมั้งแต่ว่าเริ่มก่อนก็ ถือว่าดีใช้ได้ครับตรงนี้มีเป็นเมเกอร์ครับแล้วก็มีชีดาบนะมีอีเปอร์ด้วยไว้แบบช่วยขัดนุ้ยนั่น แล้วก็คู่แฟรี่กับดากอนครับตรงนี้เริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับก็มีเมเกอร์ก็ใช้เมเกอร์นะยังไงสำเร็จอยู่แล้วเพราะเรามีอิมเปอร์ไอมีชีดาบ เหมือนเดิมครับอาร์ฟินกับดากอน อาทีฝั่งข้ามได้ดากอนไปครับก็มีแววซวยนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตรงนี้สเปรย์ แล้วก็เฟกเลย ชี้ครับฟิวขึ้นมา ระเบิดบอร์ดแล้วสเปรย์ขึ้นฝั่งเราครับแล้วก็เอ็กซีต่อเลยเป็นโทน แล้วก็โทนนะถอดหนึ่งไส้สเปรย์มาสเตอร์ ตรงนี้เล่นไปเรื่อยๆนะไม่ได้เป็นหาอะไร มาสเตอร์ครับ search เป็นดากอนนะ แล้วก็ summon Dragon เลย อีกตัวนี้เก็บไว้แบบสเปรย์ยาให้อีกฝ่ายนะ search เป็น field ขึ้นมา แล้วก็ปัก field ครับ field search ซ้ำอีกทีหนึ่ง ตอนนี้มา search หรือเก็บนะเพิ่งเห็นเหมือนกันนะว่ามา search หรือเก็บก็เก็บจากหลุมครับเก็บเป็นอาร์ฟรีขึ้นมานะประหยัดประหยัด แล้วก็อาร์ฟรีเลยสเปรย์ให้ฝ่าย แล้วก็ Fairy ครับสเปรย์ลงฝั่งเรา เอ็กซีไปที่ใจแอนครับแล้วก็ใจแอน search นะเป็นรูม แล้วก็เส้นหมดครับทีนี้น่าจะ full board ประมาณหนึ่งอย่างซวยก็คือโดนพวก Thunderbolt ไหม Thunderbolt Harpy อย่างเงี้ยอาจจะแย่ได้นะเพราะเขาเลือกที่จะเริ่มหลังนะ โอ้ Super Fusion นะช่วยโดนของพันอย่างนี้บ่อยมากๆนะ แต่ว่าถือว่าดีครับไม่รู้ว่าติดเงื่อนไขหรือเปล่าเพราะไม่ค่อยได้ใช้ด้วยเขาเลยเหลือ Master ไว้ให้เรานะเพราะจริง Master เป็นตัวที่เก่งนะ เอาเป็นไก่ครับไก่ที่มันยังไงอ่ะ อันนี้คือเผ่าเดียวกันใช่ไหมแล้วคนละธาตุอันนี้เผ่าอะไรอ่ะเป็นหินเนาะอ๋อเป็นหินหมดเลยอันนี้เป็นซอมบี้นะ แล้วก็แม็กซี่ครับ ก็เขาคงรู้แหละว่าแบบมีการสเปรย์เยอะนะแล้วก็ Droplet ครับโอ้ Droplet กันรัวๆนะตัวที่เอาไปเซตให้เขานี่แทบไม่ได้ใช้นะช่วงเนี้ยแบบพวกนี้มันเริ่มรู้มากนะ ลาก่อนอาร์ฟีน ริโซครับ โอ้พลังหดด้วยมั้งเนี่ย 1,500 เม็ดหนึ่ง โอ้ Thunderbolt ซ้ำอีกของพี่อะไรนักหนาวะเนี่ย หายไป ดีไม่มีฮาปี้ ตัวที่ฝั่งข้ามลงเป็นเทนไปครับก็ โอกาสสูงมากนะที่ฝั่งข้ามเป็นแบบเริ่มจะเริ่มหลังอะไรเงี้ยก็เป็นไพด้านะครับเรามีเปิดครับบายไปก่อนเลยเดี๋ยวตาหน้าว่ากันใหม่ รีโซฟ เพราะตอนนี้ของเล่นเราเยอะอยู่แล้วโอ้ไปต่อเว้ย เป็น Little Knight นะ อาจจะยุ่งยากนะ Little Knight เนี่ย ก็รีมูฟหนึ่งใบใช่ไหมแล้วก็ไก่ได้จวนหนึ่งด้วย รีมูฟฟิลครับโอ้ความฝันพังทลายนะ แต่ยังดีครับมีเป็น Dragon นะถ้าเกิดจัวมากากๆเนี้ยลง Dragon ไป search field น่าจะพอเล่นต่อได้บ้าง ตัวหนึ่ง battle เลยก็ตีไม่ได้นะเพราะรีมูฟไป เข้าเถอะครับจัวดีกว่า โอ้อุลละ ซากซากนะ ไม่หนึ่งครับลงเป็น Dragon ไปเลย เอฟเฟกต์จะ search นะฝ่ายข้ามรีมูฟก็ช่างหัวเขาไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว resolve เลย แล้วก็ครับ search เป็น Dungeon ขึ้นมาครับ จริงๆตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากได้ field อะ search เป็น Maker มาก็จะพอได้แต่ว่าถ้าเกิดเราดวงไม่ดีมากพอมาจะเล่นไม่ได้นะเพราะเอาชัวร์ดีกว่านะเป็น Dungeon ครับ เก็บหนึ่งตัวเก็บเป็นมังกรแล้วก็มังกรครับสเปรย์ข้ามให้ฝ่าย เพราะตรงนี้พอเรารู้ว่าเขาเป็นเทนไปใช่เทนไปมันจะต้อง normal monster ก่อนไม่งั้นเล่นไม่ได้ครับพอมันข้ามปุ๊บเทนไปก็ลงไม่ได้ละ ผ่านเลย ออกเป็น Dragon ครับ เม็ดหนึ่งโค tribute นะ deck อะไรเนี่ยเทนไปมันมีตัว tribute ด้วยเหรอ ไม่น่าเชื่อนะ แล้ว tribute คว่ำนะ มันบอกว่าอะไรนะห้าม normal ปะไม่สามารถ normal summon นะ แต่ว่าลงเซตได้นะ ซึ่งโหเลยจะเชื่อ เฮ้ยเราไปต่อครับ end phase นะ ใช้เป็นรูมครับ ต่อไปให้ฝ่ายเลยเป็นตัวอาร์ฟรีครับ ฝากข้ามือใบเดียวนะครับ เดี๋ยวเราหาทางสั่งหงายปุ๊บก็ตัดมือใบนี้มาดู น่าสบายอยู่ ตัวครับโหอิมเปอร์นะ ก็พอได้อยู่แล้วมั้งตัวนี้ไปต่อครับเอฟเฟกของ dungeon ครับ เก็บหนึ่งตัว ก็เก็บเป็นอาร์คฟรีเนี่ยจะ summon ปุ๊บ สั่งหงายขึ้นมาแล้วก็ตัดมือใบหนึ่งได้จั่วใบหนึ่ง ไอ้นี่จะค่อยเคลียร์แล้วกัน ตัวอะไรก็ไม่รู้นะ ตัวหนึ่ง โอ้ได้เป็นนี่นะเมนูเวอร์ครับ ก็เป็นสกายผสมมากระเทนไปมาเป็น OTK นะ แล้วก็โจนแฟรี่ครับ ดีมากนะ สเปรย์ได้ ตัวนี้ตัวใหญ่ตีครับ ตีปุ๊บก็โอ้ถึงก็ต้อง tribute นี้ไม่รู้ลงมาเลยนะเลยจะเชื่อ แต่ป้องกันแค่600ครับ ก็ถือว่าดีใช้ได้1,900ครับตีไปเลย แล้วก็เมนสองครับ ไปต่อที่โทนนะ แล้วก็โทน ชุบเป็น master นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สเปรย์จากมือ deck หลุมนะ เนี่ยมือ deck หลุม แล้วก็ master ครับ search เรียบร้อย ก็อาจจะโชคดีที่ฝ่ายอีกฝ่ายแบบมีเป็นทันเดอร์โบนะไม่ดีเป็นฮาร์ปี้ครับ เพราะถ้าเกิดโดนฮาร์ปี้คิดว่าน่าจะหนักกว่านะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ พอมี field แปะอยู่ก็แปะเข้ามานะ คนพูดที่มาแบบไม่ยอมแบบ flip ขึ้นมาป่ะ เพราะว่าตัวที่เราให้เขาใน turn เราอ่ะ พอเข้า turn เขาปุ๊บเขาก็มีสิทธิ์ในการ flip อยู่แล้วใช่ไหมมันก็ไม่เห็นจะมีเหตุผลที่เขาจะไอ้นี่เนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับ ก็เป็นเทนไปนะ มากับพวกสกายมาเวทเยอะมากๆนะ ก็ main deck ครับใบแรกเป็นล็อกเบิร์ดนะครับแม็กซี่ไพด้าฟาด้าเกโลคุชุนด้า ก็ครบของแกงเขานะ3-4ตัวนี่แหละ แล้วก็เป็นมาชามี่ครับชิปเตอร์ แมกนามัส มีมังกรไฟด้วย อันนี้เป็นไคจูนะ ไคจูมืด นี่ไม่รู้ทันเดอร์โบฮาร์ปี้กับติงจั่วนะ3ใบเลย อันนี้เป็นหีบทองอีชูเดวอยครับเอาไว้จั่วนะเร่งหาของแหละเพราะเป็น OTK ใช่ปะล่ะ อันนี้เป็นเอ็นเกตนะ3ใบเลย อันนี้เป็น Afterburner ครับ แล้วก็แจมมิ่งเนี่ยเป็นแบบจิ้มหน้าใช่ไหมแล้วก็จิ้มหลังนะ แล้วนี่ซอมครับ พัดเก่ามีเป็น Ultimate Slayer ด้วย พัดใหม่3นะ ก็ไว้หาพวกเวทนะเขาเล่นเวทเป็นหลักนะ อันนี้เป็นฟิลซูเปอร์วิชั่น3ใบ อันนี้เป็นฮอนเน็ตนะ แล้วก็ตะขอสไนนะดับเล3ครับ แล้วก็ไคเมน ช่วงที่คนใส่แบบคู่นี้เยอะมากนะแบบโหโคตรเปลืองที่เลย แต่ว่ามันก็อาจจะเก่งแหละ เพราะมันก็แก้บอร์ดได้นะ เอ็กต้าก็เป็น ปกติกับพวกเทนไปนี่แหละ เนี่ยไอเด็กเนี่ย ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบใช้เป็นชามใช่ป่ะ แล้วได้แบบได้ใครมาได้ตัวใหญ่มา น่าจะหาน่าดูนะ ก็ปานี้ครับผมสำหรับ deck mimighoul วันนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ